สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ มาวันนี้นะคะ ต้อนรับกับวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะคะ 2565 ต้อนรับเทศกาลวันวาเลนไทน์ ไม่ใช่เทศกาล ต้อนรับวันวาเลนไทน์นะคะ วันแห่งความรักนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เอาเสื้อสวยๆนะคะ โทนสีน้ำเงิน สำหรับกีฬาวันนี้นะคะ ก็คือเป็นกีฬาที่พี่ๆเขาเล่นแบดตีแบด ลูกขนไก่ เรียกหลายอย่างอยู่แบดมินตัน ได้หมดเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับวันนี้ที่สั่งงานเข้ามานะคะ เป็นลูกค้าเก่าที่สั่งงานเพิ่มมา มีการแก้ไขที่โลโก้นะคะ มีการเพิ่มชื่อข้อความนิดนึง แล้วก็ด้านหลังนะคะ ใส่รายละเอียดเป็น ธงชาตินะคะ เป็นธงชาติไทย แต่เป็นธงชาติไทยสมัยก่อนที่จะเป็นรูปช้างนั่นเองค่ะ ก็เป็นไอเดียเท่ๆนะคะ สำหรับใครที่ชอบโทนสีเสื้อแบบนี้นะคะ สามารถดูเป็นไอเดียได้เลยนะคะ ให้ดูแบบเต็มๆไกลๆนะคะ สีงานจริงนะคะ สดมากค่ะ เรียกว่าเป็นสีน้ำเงิน เรียกว่าเป็นสีน้ำเงินดีกว่านะคะ ถ้าเป็นสีฟ้าก็คือฟ้าเข้มเลยค่ะ ฟ้าเข้มแล้วก็มีประกายน้ำเงินนะคะ แล้วก็เด่นสุดๆเลยจริงๆก็คือรูปของลูกขนไก่ ลูกแบด ลูกขนไก่ ใช่ <laughs> ลูกขนไก่เรานั่นเองก็จะเป็นลายไอคอนตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ใส่เต็มตัวเลย รู้เลยว่าเล่นกีฬาชนิดไหนนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกราฟิกใกล้ๆนะคะ เพราะว่างานจริงก็คือสวยคมชัดทั้งตัวเลยค่ะ มาดูงานเสื้อกันใกล้ๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เป็นงานคอวีค่ะ เล่นขอบเสื้อนะคะ กับแขนเสื้อนะคะ เป็นสีน้ำเงินค่ะ น้ำเงินเข้มเลย เป็นสีพื้นสีน้ำเงิน1สีนะคะ และที่ตัวเสื้อนะคะ ที่เห็นตอนนี้ที่เป็นลายๆผิวๆวิ้งๆนะคะ ก็คือโทนสีน้ำเงิน แล้วก็มีการเล่นมิติของงานเสื้อ ถ้าดูดีๆแล้วเหมือนเขาจะวิ้งได้ แต่ความจริงแล้วคือการไล่โทน <laughs> ไม่ใช่ไล่เทน ไล่โทนสีนั่นเองนะคะ ก็เลยจะทำให้เสื้อดูมีมิติมากขึ้นยิ่งเวลาขยับตัวก็จะเหมือนกับว่าเสื้อวุบวับวุบวับได้นั่นเองนะคะ ส่วนโลโก้นะคะ ก็จะมีโลโก้ของทีมของพี่ๆเขาอยู่แล้วนะคะ เขียนว่า 54 น่าจะเป็นเสื้อรุ่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ อาจจะเป็นเสื้อรุ่นก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีโลโก้ของเขาด้วยนะคะ แล้วก็จะมีชื่อด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากได้ไอเดียงานเสื้อที่เป็นโทนแบบนี้นะคะ เน้นที่สีนะคะ ลองดูทีมงานของทีมงานนี้ได้เลยนะคะ ก็เท่มากเลยค่ะ รวมไปถึงลายเสื้อวันนี้ที่เห็นนะคะ เป็นลายใหม่ ต้อนรับปี 2022 เลยค่ะ เป็นลายใหม่ของทางร้านนั่นเองนะคะ ก็สามารถเลือกได้นะคะ ใส่โลโก้ ใส่สปอนเซอร์ ใส่ข้อความได้หมดเลย ส่วนโลโก้นะคะ ที่เป็นรูปลูกขนไก่นะคะ งานจริงก็คมชัดเหมือนที่เห็นตอนนี้นะคะ งานจริงสวยคมแล้วก็ชัดมากนะคะ ไม่มีแตกเลย ทั้งตัวนะคะ สวยมากๆ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นไอเดียงานเสื้อเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ก็จะมีการใส่ตัวหนังสือชื่อทีมของเขานะคะ ใส่เข้ามาด้วย แล้วก็เล่นด้วยธงชาติไทยนะคะ ด้านหลังปกติจะเป็น แดงขาวน้ำเงินใช่ไหมคะแต่สำหรับวันนี้เป็นธงชาติไทยเหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นธงชาติไทยที่ รุ่นสมัยก่อนที่เก่าหน่อยนะคะที่เขาจะใช้โลโก้เป็นรูปช้างนะคะนี่ค่ะช้างก็จะหันหน้าไปทางถ้าเรามองออกไปก็ช้างก็จะหันหน้าไปทางซ้ายมือนั่นเองค่ะเคยมีคำถามว่าช้างหันหน้าไปทางไหนนะคะก็ลองดูคำถามแล้วก็ตอบได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับงานเสื้อนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทั้งอันนี้คือด้านหลังนะคะด้านหลังของตัวเสื้อ งานจริงด้านหลังก็สวยนะคะแล้วก็เด่นที่สีเลยค่ะตัดด้วยข้อความที่เป็นสีขาวนะคะ ด้านหลังก็ยังจะมีลายของลูกขนไก่อยู่นะคะแต่ว่าจะเป็นโทนเดียวกับสีเสื้อค่ะก็ทำให้ดูมีลวดลายมากขึ้นนะคะเสื้อไม่ได้เป็นเรียบๆค่ะเสื้อสวยเลยค่ะสำหรับใครที่ชอบแบบนี้ก็ลองดูเป็นไอเดียได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปเตรียมแพ็คก่อนนะคะเพราะว่าพี่ๆเขาน่าจะมารับของที่ร้านเลยเห็นแอดมินบอกนะคะว่าเดี๋ยวลูกค้ากำลังมาแล้วให้รีบอัดคลิปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปแพ็คก่อนนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะสวัสดีปีใหม่แล้วก็ขอส่งความสุขต้อนรับวันวาเลนไทน์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ